สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ย้อนคำทำนายจากหนังสือฤาษีทัศนาจร ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถึงเหตุการณ์ในอนาคตของรัชกาลที่สิบท่านผู้ฟังครับ ย้อนคำทำนายจากหนังสือ ฤาษีทัศนาจร ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำถึงเหตุการณ์ในอนาคต ของรัชกาลที่สิบท่านว่า ในสมัยที่พระราชพรหมยานวีรถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีชีวิตอยู่ ได้มีการรวบรวมคำเทศนาของหลวงพ่อไว้เป็นหนังสือชื่อ ฤาษีทัศนาจร ซึ่งได้จัดพิมพ์ออกมาหลายเล่มหลายตอน โดยในเล่มที่หนึ่งตอน เทวดาชวนขุดทอง ได้มีการทำนายสอดแทรกไว้ และก็มีการทำนายเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในรัชกาลที่สิบ ว่าจะมีผู้ใด มาขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบ และจะมีเหตุการณ์ใดบ้าง ดังเนื้อหาที่มีความ ได้บันทึกไว้ดังต่อไปนี้ เมื่อแผ่นดินสะเทือน แผ่นดินสั่นเกิดขึ้นด็อกเตอร์ปริญญา ก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้าง แต่ทว่าเจ้าลิงนี่ ฤาษีลิงดำ หัวหน้าทัศนาจรมันไม่ว่าอย่างนั้น พอแผ่นดินสะเทือน ก็กำหนดจิตคิดว่านี่มันเรื่องอะไร พอมีความดำริเท่านั้นก็ปรากฏว่า บรรดาปิยสหายคราวนี้ไม่ใช่หมาแล้วกลายเป็นผี มีศักดิ์ศรีใหญ่ แต่ตัวสีแดงพืชไปหมด ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน แล้วก็ประมาณสีเขียวสีดำอีกหลายร้อยคน เห็นบริเวณนั้นเกลื่อนไปหมดจึงถามว่านี่พ่อเทวดา แกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ และทำไมแผ่นดินมันถึงสะเทือน เขาก็ชี้ไปที่ ท่านเจ้าพญาโกษาปองคราวนี้ การไปคราวนี้ท่านเจ้าพญาโกษาปองน้องชายของเจ้าพญาโกษาปานท่านไปด้วย ความจริงชื่อนี้สมมติขึ้นมา อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆและเจ้าพญาโกษาปองเป็นใครก็อย่าคิดอย่าถามถามก็ไม่บอก แกก็เลยบอกว่าเจ้าพญาโกษาปอง มันคิดจะขุดทรัพย์ มันคิดว่าที่นี่มีทรัพย์มาก มันอยากจะได้ทรัพย์ใต้แผ่นดิน ในเมื่อมันคิดอย่างนั้นก็เลยทำให้มันรู้ว่ามีจริง ฤาษีลิงดำก็เลยถามเขาว่ามีมากไหม เขาบอกว่า เฉพาะทองคำประมาณสิบห้าตันเห็นจะได้ แล้วยังมีแก้วที่มีค่ามาก ที่นี่เขาถามว่ามันอยู่ลึกไหมวะ จะขุดได้ไหม แกก็เลยบอกขุดไม่ยากหรอก มันไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นก็ถึงก็เสร็จ ก็เลยบอกว่านี่ แกไม่น่าจะบอกอย่างนี้นี่ เป็นของที่เกินวิสัยที่คนจะขุดได้ ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เขาก็หัวเราะ ยังได้ถามว่าทรัพยากรทั้งหลายเหล่านี้ จะปรากฏเป็นผลดีแก่ประเทศชาติในสมัยไหน เขาก็เลยบอกว่า อานุภาพของทรัพยากรทั้งหลายนั้น จะปรากฏขึ้นในตอนกลางสมัยรัชกาลที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยนั้นจะปรากฏว่า ประเทศจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นกรณีพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพร้อมมูลบริบูรณ์ จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีเขตหนึ่ง อย่าว่าเฉพาะในเอเชียเลย แม้แต่ยุโรปก็ต้องเอาใจ ทีนี้เพราะอะไร เพราะว่าอำนาจบุญบารมีของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ คือกษัตริย์รัชกาลที่เก้า เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีใหญ่ปูพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็พระโอรสาธิราช ที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ก็เป็นพระราชาที่มีบุญบารมีใหญ่ ที่คนทั้งหลายคิดว่า จะทำลายประเทศไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์ มีจิตอยากปรารถนาจะให้คนไทยทั้งชาติ ที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนานั้น เป็นทาสของบุคคลกลุ่มเดียว ไม่มีความหมาย เพราะความหวังตั้งใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้เขาจะพาตัวเขาพินาศไปเอง เพราะอำนาจบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีสมรรถภาพเป็นพิเศษ เขาว่าอย่างนั้นก็เลยบอกว่าโมทนาด้วยนะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเทวดา ก็ต้องช่วยกันนะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยกัน ก็เลยถามต่อไปว่า การที่ทำแผ่นดินสะเทือนนี้นะเป็นปัจจัยเพราะเจ้าพญาโกษาป่อง แกมีความละโมบโลภมาก อยากจะได้ ทรัพย์ในแผ่นดินนั้นใช่ไหม ก็มีท่านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ ไอ้เจ้าพญาโกษาป่องนี้มันเพื่อนกัน เคยเป็นเพื่อนร่วมกันมา แต่ว่าตอนนี้ ตามันยังไม่ดี แต่ถ้าว่านิสัยเขาก็ดีก็คือว่าชอบสร้างตัวเป็นคนสุจริตไม่ทุจริตโกงเงินโกงทองของรัฐบาล รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตประกอบไปด้วยกุศลอย่างนี้จึงแสดงอาการให้ปรากฏ และอีกประการหนึ่ง คนที่มาทั้งหมดนี้เป็นอันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็นคนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์มีสีใหญ่ก็เลยถามว่า คนที่มีบุญใหญ่มีศักดิ์ศรีใหญ่นะ มันใหญ่กันตรงไหน เขาก็บอกว่าใหญ่ตรงที่มีความดีนะสิ เพราะการมาคราวนี้นี่ตั้งใจจะมานมัสการพระดี ที่เรียกกันว่าสุปฏิปันโน และพระทั้งหลายเหล่านั้นคณะเขาเอง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องเหตุการณ์ย้อนคำทำนาย จากหนังสือฤาษีทัศนาจรของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถึงเหตุการณ์ในอนาคตของรัชกาลที่สิบ หนังสือ ฤาษีทัศนาจร เล่มที่หนึ่งตอนเทวดาชวนขุดทอง สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณ และสวัสดีครับ